พี่ชื่อเสาวลักษณ์นะคะสุวรรณโภคาสาครค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่ลักษณ์ค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจค่ะที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็คือทีเริ่มเริ่มต้นเลยคือพี่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็เป็นมาตั้งแต่ปี สี่แปด นะคะกล่องส่องกล้องมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด ครั้งแล้วตั้งแต่ปี สี่แปด
อืม ค่ะ
ก็ประมาณว่าปีละสองครั้งอะค่ะ ทีนี้หลังจากนั้นก็มาเจอเอเจลนะคะ แล้วก็ได้ทานตัวอูมิกับเอ็กโซ
อืม
ก็รู้สึกว่าดีขึ้น คือหมายความว่าชีวิตที่เราเคยแบบเอ่อทานอะไรไม่ได้ แล้วก็ทรมานกับโรคนี้มาประมาณ สี่ถึงห้า ปีเนี่ย
ค่ะ
มันมันดีขึ้นแบบเราลืมไปเลยว่าเราป่วยอะนะคะ
อืม
แล้วก็ผลที่ได้ตามมาคือริ้วรอยต่างๆที่บริเวณลำคอนะคะ ซึ่งพี่จะใส่เสื้อผ้าปิดคอมานานแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ก็แถวแถวบริเวณนี้จะเห็นชัดกว่าที่อื่นนะคะ ส่วนโรคที่ที่ถามหาเนี่ยจากที่ว่าเราเคยหาหมอเนี่ยเออสองเดือนหมอนัดครั้งหนึ่งพี่จ่ายค่ายาประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ต่อ
ต่อครั้ง
ต่อครั้งแล้วครั้งหนึ่งไปบ่อยไหมคะอ๋อสองเดือน
ต่อสองเดือน ค่ะใช่ ตอนนี้เนี่ยหมอลดยาลงมาเหลือประมาณไม่ถึง แปดพัน บาทนะคะแล้วก็ทานบ้างไม่ใช่ค่ะ
โอ้ก็เกินครึ่งเลย
ค่ะ ก็ประทับใจตัว เอ็กโซ UMI นะคะ